ต้องทา แต่ว่ามันจะมีอะไรอีก เราก็ไม่เคยรู้จริงๆว่ามันมี lifewave อยู่ ก็ไม่ได้ไปเปิดหา แล้วก็ไม่ชอบเรื่องขายตรงด้วย นี้พอเราได้ใช้เริ่มแรก ก็ตัวเองเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน เพิ่งจะหายในช่วงก่อนวันที่11 ธันวานะคะ แล้วก็ หมอก็ให้ยามาก็ จบคอร์สละ แล้วก็ส่วนที่ยังรักษาอยู่ก็คือปัสสาวะ บ่อย แล้วก็ปัสสาวะแบบเรากั้นปัสสาวะนะคะทำให้เรา ปัสสาวะอักเสบปีละ2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ แต่ยังไม่หนักหนาสาหัส เพราะว่าเราก็รักษาสุขภาพ พอมันจะมีอาการเริ่มแบบ ปัสสาวะคั่นอ่ะ เราก็เตรียมละ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยทานยาอะไร แม้แต่มวลกระดูกมันเริ่มบาง ก็ตอนที่เราลื่นล้มกระดูก สันหลังข้อที่12เรา หมอบอกว่าเอ็กซเรย์แต่เขาก็ลงความเห็นว่ามันอาจจะเกิดจากอย่างอื่นหรือเปล่า แต่เราก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากการลื่นล้ม ทำให้กระดูก ท่อนที่12อ่ะมันจะ คดนิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค้นว่าเราจะเป็น เขาเรียกว่า กระดูกพรุนนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้น คือโรคอะไรมันมาเนี่ย มันก็ทำให้เราตรวจเจอ เสร็จแล้วก็ ดังนั้นโรคที่อยู่ประจำตัวของตัวเองเนี่ย ก็คือยังรักษาโรคกระดูกพรุน แล้วก็หมอก็ให้ยาเป็นยาเข้าไปในน้ำเกลือปีละครั้ง นี่ก็เพิ่งไปให้มาก็ไม่ได้งดนะคะ พอเราได้X39 และ Aeon และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ไปฝังเข็ม2 ปีที่แล้วเนี่ยโควิดเนี่ยมันทำให้เราอ่ะไม่ได้ไปฝังเข็มที่โรงพยาบาล เราก็จะเลือกที่แบบ อะไรก็ได้ที่ไม่กิน กินเข้าไปหมอเขาก็บอกมันก็อันตราย แม้แต่แคลเซียมเราก็ไม่กินยาเลย และดังนั้นร่างกายเราเนี่ยจะเรียกว่า ปลอดสารเคมีก็ได้นะฮะแล้วเราก็ทานข้าวอาหารเราก็ส่วนใหญ่เราก็ปรุงเองที่บ้าน ค่ะแล้วก็สิ่งที่ได้มาจาก การที่ได้ใช้ แค่ 3-4 วันเนี่ย เราก็รู้สึกว่า สดชื่น ตื่นขึ้นมาเนี่ย ปกติเนี่ยที่เราไปฝังเข็มเนี่ยมันจะเป็นสัปดาห์ละครั้งแล้ว10 ครั้งแล้วหมอก็จะหยุดอีก หยุดไปสักประมาณ1 เดือนถึงจะเริ่มใหม่ ดังนั้น วันนั้นเราเพิ่งจะไปเริ่มฝังเข็ม1 ครั้ง แล้วพออีกสัก 3-4 วันมันจะครบอีก1 สัปดาห์แต่เรามาใช้ X39 กับ Aeon ด้วยกันเช้าเย็น เช้าค่ำอะนะคะปรากฏว่า เราไม่ปวดหัว แล้วหนังตาเราอะปกติอะพอหลังจากนั้นน่ะ มันเหมือนเราจะต้องไปฝังเข็มเข็มที่2ที่3 1สัปดาห์หนังตามันก็จะเหมือนอ่อนล้ามันก็จะเหมือนคนง่วงนอนแต่ เราก็ต้องแบบตาเปลือ เราก็เอ๊ะเราเป็นอะไรไปไปมาเราเพิ่งมาสังเกตว่า อ๋อมันอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ได้ เพราะว่าเราเป็นคนอดนอนแล้วก็ทำงานกลางคืนด้วยเหมือนปั้นงานของจิ๋วอะค่ะ แล้วเราก็นานละเลยทำให้แบบร่างกายเราก็สะสม ตอนนี้ก็อายุเข้าเลข63สิ่งที่เราได้จากX39 เนี่ยมันรู้สึกว่า
คุณพีช่วยปิดไมค์ด้วยครับโทษนะครับคุณพีช่วยปิดไมค์ด้วยครับ
มันเหมือนกับว่า ระบบสายตาของเราเนี่ยมันสว่าง เราเป็นคนไม่ใส่แว่น ตอนแรกๆเนี่ยเราใส่แว่นเราจะเปลี่ยนแว่นเลนทุกปีเลย เพราะเราต้องนั่งปั้นงานเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยกลางคืนให้ลูกค้า แต่พอหลังจากนั้นเราไม่ต้องไปมุทะลุอะไรแบบนั้นแล้ว แต่สายตาเราก็ไม่ยอมใส่แว่นเพราะเราเชื่อว่า ถ้าใส่แว่นมันยิ่งทำให้เราแย่ลง จึงเป็นคนที่อายุขนาดนี้แล้วไม่ใส่แว่นให้ใครเห็นเลย แล้วเราก็ยังพอมองได้แต่พอมาได้ X39 เข้าไปเนี่ยกับอีออนเนี่ย เรารู้สึกว่ามันสว่างขึ้นข้างในอ่ะมันเหมือนมันมีแสงอยู่ข้างในอ่ะตาเราอ่ะก็ปกติอ่ะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ตาเราก็ลืมปกติเนี่ยเช้ามาแต่ข้างในอ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่สว่าง แต่ตอนนี้เราต้องขอบคุณนะคะผู้ที่แนะนำหรือผู้ที่ได้ค้นพบ เรา จะพยายามมีวินัยแล้วก็จะใช้ให้ต่อเนื่อง แล้วก็ ร่างกายเราก็เฟรช สดชื่นเราเคยวิ่ง แบบวิ่งเหยาะๆหรือออกกำลังกายเนี่ยบางทีเราเมื่อยแต่เนี่ยเรารู้สึกเราไม่เมื่อย เลยทำให้สวของเราเนี่ยมันเข้ามาเติมเต็มอะค่ะ <laughs> ดังนั้นเขาต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องของสามีกับลูกสาวในโอกาสต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผมขอบคุณคุณพี่กนกจันทร์มากๆนะครับ ก็เป็นประสบการณ์การใช้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องเรา ได้ฟังแล้วก็รู้สึกดีนะครับ ก็นี่แหละคือสิ่งที่ เราต้องการนะครับ พี่น้องเราต้องการฟังจากคนที่ได้ใช้แล้ว มีสิ่งที่ดีได้รับอย่างไรบ้าง ในสิ่งที่เรา ทุกท่านมาแบ่งปันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกคนเลย แล้วก็ บางคนบางท่านเนี่ยเขามีพี่น้องมีพี่มีพ่อมีแม่ นะอาจจะเป็นเหมือนท่านเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เกิดความเชื่อมั่นและนำสิ่งที่เขาได้รับไปแบ่งปันแล้วก็ เขามีโอกาสได้ใช้นะแล้วก็จะมีความสุข นะจากที่เขาทุกข์มาหลายๆคนหลายๆท่านนะครับก็ทำให้เขาครอบครัวเขามีความสุขขึ้นได้จากคำพูดจากการแบ่งปันของเราเพียงเล็กน้อย ในแต่ละวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับคุณกนกจันทร์นะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ